สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะ พี่น้องคะ สำหรับฮานอยพิเศษนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะ เมื่อวานมีใครโชคดีไหมคะ ต้องถามแบบนี้นะคะ เพราะว่าของแอดนะคะ พี่น้องจับตัวรูดให้ผิดนะคะ กะฮานอยพิเศษไม่เข้านะคะสำหรับฮานอยพิเศษไม่เข้านะคะ เอ่อก็ตัวเลขก็คือล่างออกหนึ่งหนึ่งบนออกสามหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ เอ่อ ศูนย์สามหนึ่งนะคะ แต่ว่าสามตัวก็เกือบแตกนะคะฮานอยพิเศษเพราะว่าเราให้ไปสองหนึ่งศูนย์เนาะ เกือบถูกโต๊ดนะคะ แต่ก็ไม่ถูกนะคะ แต่ก็ไม่ถูกนะคะ แต่ว่าตัวเลขนำโชคเราเข้าไปสองตัวนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องถึงบอกว่าให้พี่น้องทำตัวเลขนำโชคเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้ เหมือนเดิมนะคะพี่น้อง นอยพิเศษ วันนี้เราก็จะมาจับคู่วิ่งรูดให้เหมือนเดิมนะคะ หาตัวเลขนำโชคแล้วก็จับคู่วิ่งรูดให้เหมือนเดิม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็คือจะให้เน้นตัวเลขนำโชคเป็นหลักนะคะ ส่วนว่าจะจับคู่เองก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาตัวเลขที่แอดจับให้ก็ได้นะคะ พี่น้องเนาะวิ่งรูดตัวไหนพี่น้องก็ พิจารณาเอาก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าบ่ตามแอดก็คือตัวเลข ตัวเลขนำโชคเฮานี่มันเข้าทุกวันอยู่แล้วนะคะ ศูนย์สามหนึ่ง สำหรับตัวเลขนำโชคนะคะตัวเลขนำโชคที่ได้มานะคะก็จะมีเลข สี่ ห้า เจ็ด สาม แล้วก็ศูนย์นะคะ สี่ ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ สำหรับตัวเลขที่ได้มาก็คือสี่ ห้า เจ็ด สาม ศูนย์นะคะจับคู่ตัวไหนดี สำหรับหกคู่นะคะหกคู่ก็จะมีสี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า ห้า สามแล้วก็ห้า สี่แล้วก็ห้า เจ็ดนะคะ สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า ห้า สาม ห้า สี่แล้วก็ห้า เจ็ดนะคะส่วนตัวกันก็จะมี ตัวกันก็จะมีห้า ห้าแล้วก็เจ็ด สามนะคะห้า ห้าและเจ็ด สามนะคะ ห้า ห้าและเจ็ด สามนะคะตัวรูดก็คือ ตัวรูดนะคะตัววิ่งรูดนะคะก็จะมี วิ่งรูดสี่รองห้านะคะ สำหรับสำหรับเอ่อ สามตัวนะคะสามตัวนะคะก็จะมี สี่ห้าสามนะคะสี่ห้าสาม สี่ห้าสามแล้วก็ สี่สามศูนย์นะคะ สี่ห้าสามแล้วก็สี่สามศูนย์นะคะแล้วก็ สี่ห้าเจ็ดนะคะ สี่ห้าสามแล้วก็สี่สามศูนย์แล้วก็สี่ห้าเจ็ดนะคะ ก็สำหรับตัวเลขนำโชคนะคะก็จะมีห้าตัวนะคะก็จะมีสี่ห้า เจ็ด สามศูนย์ สี่ห้าเจ็ดสามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สามแล้วก็สี่ห้านะคะ เอ่อแล้วก็ ห้าสามห้าสี่แล้วก็ห้าเจ็ด ตัวกันก็คือห้าห้าแล้วก็เจ็ดสามนะคะ วิ่งรูดสี่รองห้านะคะ สามตัวก็จะมีสี่ห้าสามแล้วก็สี่สามศูนย์แล้วก็สี่ห้าเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋านะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะ ก็สำหรับใครที่เอ่ออยากมีที่เสี่ยงโชคก็ลองคลิกเข้าไปดูนะคะมีปักลิงก์ไว้ให้นะคะตรงใต้คลิปวิดีโอของเจ๊ตังคนภูไทนะคะ และเอ่อใต้เพจเจ๊ตังคนภูไทนะคะพี่น้องเด้อ แต่ว่าแอดบริบริซื้อนะคะไม่ได้เสี่ยงโชคตรงนั้นนะคะเพราะว่า แอดเอ่อแค่ทำตัวเลขเป็นแนวทางให้พี่น้องเฉยๆนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาก็ถ้าชอบตัวเลขนำโชคก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะส่วนที่ว่าท่านจะใช้หรือ ไม่ใช้อะไรยังไงก็สุดแท้แล้วแต่ท่านนะคะใครชอบก็แวะเข้ามาเอาได้นะคะใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ <coughs> กะ ขอโทษมากๆนะคะเพราะว่าเอ่อตัวเลขของเรามันไม่เข้านะคะ ตัวเลขของเรามันไม่เข้าก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ เอ่ออยากได้ตัวเลขที่ เอ่อ ชัวร์ๆแม่นๆนะคะ ก็อาจจะผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ เพราะว่าของเราก็ ไม่เข้านะคะ ก็สำหรับตัวเลขนำโชคที่ให้ไปนะคะ ก็อยากจะให้เป็นแนวทางเลือกอีกทางหนึ่ง เพราะว่า เอ่อเจ๊ตังก็จะบอกไว้ตลอดเนาะคะพี่น้องว่าให้พี่น้องเอ่อดูดวงเอ่อ คัดจากตรงนี้ใหม่ก็ได้นะคะสำหรับใครไม่ชอบบางทีดวงเราอาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้หรือไม่ก็จากตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือจะต้องเอาตัวเลขนำโชคเป็นหลักนะคะ จะต้องเอาตัวเลขนำโชคเป็นหลัก ถ้าชอบตามที่เจ๊ตังจับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้วิ่งรูดให้สองตัวสามตัวก็ได้อยู่ แต่ก็ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาของเราคือกันเนาะค่ะ บางครั้งตัวที่เราจับมันก็ไม่ออกนี่แหละค่ะ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงให้ตัวเลขนำโชคห้าตัวนี่คือสาเหตุที่ต้องให้ตัวเลขนำโชคห้าตัว เพราะเราจับแอดจับไม่ถูก แต่ว่าแฟนคลับจับถูกนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยพิจารณาด้วยนะคะ อ่าโอเค สำหรับฮานอยพิเศษก็จบแค่นี้ละค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขสุขคนนะคะสวัสดีค่ะ